สวัสดีจ้า จุ่มคนมักหวยมาแล้วจ้า ก็สวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ FC ที่น่าฮักทุกคน ก็กลับมาพ้อกันอีกแล้วกับแนวทางฮานอยของวันที่ 30 พฤษภาคม 2563 เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สวัสดีสมาชิกทาง YouTube ด้วยเนาะค่ะ เป็นจั่งใดพี่น้อง มื้อวานฮานอยของเฮากะเข้าอยู่น้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง น้อยหนึ่งสองน้อยเนาะพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ ผลฮานอยพิเศษมื้อวานออกหยัง เว้าโดนเดี๋ยวเขาสิว่าพูดมากเนาะค่ะ เฮาก็มาเข้าเรื่องกันเลย มื้อวานฮานอยพิเศษออก 127 เนาะค่ะ 127 กับ 07 เด้อพี่น้อง 07 เด่นวิ่งรูด 8 กับ 1 1 มาหลักร้อยเนาะค่ะพี่น้อง หลักร้อยมี 1 มี 7 มี 8 มา 1 กับ 7 โต๊ดเนาะพี่น้อง เข้าตัวโต๊ด หลักร้อยเฮาเข้าเนาะค่ะเนาะ เข้าไป แล้วก็ 7 ล่าง ตัวเด่นของเฮาก็มี 07 เนาะค่ะ 07 ก็เข้าไปนี่ สองตัวล่าง 27 มีบ่ 27 บ่มีเนาะพี่น้อง ตัวเจาะของเฮากะ 127 บ่มีเนาะค่ะ มีแต่ 17 เนาะค่ะ สามตัว 127 มีบ่ สามตัวก็บ่มีเนาะพี่น้อง นี่ก็หลุดไปเนาะค่ะเนาะ ก็เข้าแต่สูตรเด่นเนาะค่ะ แล้วก็เฮามาเบิ่งอันฮานอยปกติออกหยังเนาะค่ะ ฮานอยปกติออก 954 954 63 เนาะค่ะ เด่นวิ่งรูด 2 กับ 3 มา 3 หลักร้อยมี 1 มี 3 มี 4 เนาะพี่น้อง กะบ่มาเนาะค่ะ มันมา 9 ตัวเด่นเฮามีหยัง 954 ตัวเด่นเฮามีนี่เข้าสองตัวเนาะค่ะ 54 45 แล้วก็ 63 เนาะค่ะ 63 แล้วก็ตัวเจาะของเฮามีบ่ มีแต่ 37 เนาะพี่น้อง บ่มี 36 บ่ได้จับเอาเนาะค่ะ กะสมาชิกก็จับเอาเองก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าจับหมดก็สิหลายตัวเนาะพี่น้อง อันที่จับมานี่บ่เข้าจักตัวเนาะค่ะ อยู่ในสูตรมันบัดเข้าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สามตัวเฮานี่ก็บ่มีเนาะค่ะเนาะ ก็หลุดไปอีกหนึ่งน้อยเนาะค่ะ มาเบิ่งฮานอย VIP ของเฮาเข้าบ่บาดทีนี้ ฮานอย VIP ออก 627 627 กับ 61 เนาะค่ะ เด่นวิ่งรูด 0 กับ 1 1 มาเนาะพี่น้อง 1 เข้าเนาะค่ะเนาะ หลักร้อย 1 กับ 3 กับ 4 กะบ่มาเนาะค่ะ 1 ชน ตัวเจาะของเฮามีหยัง ตัวเจาะของเฮาเข้าสามตัวเนาะพี่น้อง 627 627 สามตัวเลยเนาะพี่น้อง แล้วก็ 61 เนาะค่ะ 61 ตัวเจาะเฮามีบ่ ตัวเจาะเฮาก็บ่มีคือกันเนาะพี่น้อง 27 ก็บ่มี แล้วก็ 61 ก็บ่มีเนาะค่ะ มีแต่ 0 17 14 จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ก็บ่มีเนาะค่ะ สามตัวก็คนละโยชน์เลยเนาะพี่น้อง ก็ขออภัยสมาชิกทุกท่านคือเก่าเนาะพี่น้อง สูตรเข้าแต่ว่าจับบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ ต่อมาเฮามาเบิ่งแนวทางฮานอยวันที่ 30 กัน แนวทางฮานอยพิเศษเนาะค่ะ วันที่ 30 เด่น 3 4 5 เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ 901 อันนี้เฮาก็ลงตามสูตรเลยเนาะพี่น้อง มีสมาชิกเพิ่นถามเข้ามาว่าเอาตัวเด่นมาจั่งใด มันมีสูตรของมันเนาะพี่น้องเนาะ มันมีสูตรของมัน เฮาก็หาสูตร เด่นวิ่งรูด เคยลงสูตรให้แล้วเนาะพี่น้อง ก็เข้าไปเบิ่งย้อนหลังก็ได้เนาะค่ะเนาะ ลงสูตรให้แล้ว หลายรอบอยู่เนาะค่ะ <coughs> มื้อนี้เฮาสิวินเอาทุกโตเลยเด้อพี่น้องเด้อ สิบ่เว้าหยังหลายเนาะค่ะเนาะ 03 04 อย่าสะว่าหลายโตเด้อพี่น้อง แล้วก็มา 3 เอ้ย แม่นละ 3 34 35 36 39 เนาะค่ะ 31 01 เนาะค่ะ 01 แล้วก็มา 12 จับให้หมดเลยเนาะพี่น้อง 12 26 29 เนาะค่ะ 69 นี่ มื้อนี้จัดหนักจัดเต็ม 19 อีกตัวหนึ่งเนาะค่ะ 19 โอเค ครบแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาจับหมดทุกโตเลยเนาะค่ะเนาะ หลักร้อย หลักร้อยมี1มี0เนาะค่ะ1กับ0เนาะค่ะหลักร้อย0ชนเห็นบ่0ชนเนาะก็วิ่งเอาแต่0ก็ได้เด้อพี่น้อง0ชน เพราะว่ามันชอบมาแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เอา0วิ่นเอาเลยเนาะค่ะเนาะก็จะได้แถวนี้เนาะค่ะนี่แถวนี้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ09นำเด้อพี่น้องบ่ได้ใส่ไป09 06 09สามตัว สามตัวมื้อนี้มี0 0 3 4แล้วก็0 3 4 1 3 4 4 1 2 4 1 2แล้วก็จะมาอัน1 3 4ไปแล้วเนาะค่ะเนาะก็จะมี0 1 0 4แล้วก็1 0 4 4 0 1หยังซี้เนาะพี่น้อง103ในประมาณนี้ ต่อมาเป็นฮานอย ฮานอยปกติ เด่น4 5 6 9 0 1เขียนติดกันแน่จักหน่อยเด้อพี่น้องบรรทัดเนาะสิบ่พอเดี๋ยวสิบ่ได้ฮอดฮานอย VIP เนาะค่ะเนาะ เด่นวิ่งรูดเนาะค่ะ <coughs> อันนี้ก็0กับ1คือกัน0กับ1หลักร้อย1กับ8 1ชนเห็นบ่ 1ชนเฮาก็เอา1วินเลยบาดที่นี่ เฮาบ่ต้องเอาหยังหลาย 14 15 16 19 10 11เอาหมดเลยเนาะค่ะเนาะ 12นี่คือตัวเด่นเฮาเนาะพี่น้องมันชนเนาะ1มันชนเห็นบ่ แล้วก็0 0เฮาก็จะมี09 04 09 04 09 04 07 09 04 07 06 06 01 02พอแล้ว สามตัว สามตัวเฮามี409ว่ะ409 309แล้วก็8 8มีไหม812 812แล้วก็8 10 70 10มีแล้ว07มีแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็03 908เนาะค่ะ เสียงแหบ 043 803 903 938 93 839 บ่ อ้าว เรือมันมา บ่ฮู้นะ เอา 8 หลักร้อยมาใส่หั่นนะ เมื่อวานมันออก 63 ก็เลยกัน 93 ไว้เนาะพี่น้อง ต่อมา ฮานอย VIP มึงเข้าใจบ่พี่น้อง ฮานอยมันแปลกๆ อะนะ ก็เลยจับให้ทุกโตเนาะค่ะเนาะ มันออกแบบวนไปเวียนมานะพี่น้อง ก็เลยต้องจับให้มันได้หมดทุกโต แต่ว่าในสูตรเฮาน่ะมันเข้าอยู่ ก็เลยแบบบ่อยากเน้นน่ะนะ เน้นแล้วมันก็บ่มานะ ก็เลยจับวินเอาให้มันได้ทุกโตเลยเนาะพี่น้อง แต่ในสูตรเฮานี่มันมาอยู่เด้ แต่ว่าฮานอยเขาออกวนนะ ออกเกินกันแต้มหนึ่งหรือว่าอิหยังจั่งซี้นะ จับจุดบ่ถืกนะ จับจุดบ่ถืก เพราะว่ามันออกแปลก <laughs> จักสิให้ว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง ตามบ่ทันนะ ตามบ่ทัน ตามเขาเจ้าบ่ทันนะ อันนี้คือบ่ชน แต่ว่าอยู่ในนี้ชน เห็นบ่ 9 เฮาก็สิเอา 9 เอา 9 วินเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมี 98 90 91 92 90 91 92 8 เฮาก็จะมี 80 81 82 ตกปีกปีก 82 81 กัน 87 97 97 สามตัวหลักร้อย มันจะมาบ่พี่น้อง <coughs> ในสูตรเฮาคือบ่มี เฮาก็สิเอานี่ละกันเนาะค่ะ เอา 1 เนาะค่ะ 198 098 เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ 789 จั่งซี้เนาะ 789 790 790 หรือว่า 895 890 901 ลืม 901 901 นะพี่น้อง 901 789 แล้วก็ 890 098 นั่นล่ะ โอเค ครบแล้วเนาะค่ะ อันนี้สิมาเน้นอันฮานอยปกติให้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าฮานอยปกติของเฮามันยังอยู่ในสูตรดีอยู่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สิเน้นตัวเน้นของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะค่ะ ได้ประมาณนี้เนาะค่ะ 17 เฮาคือบ่มีบ่ะ 17 นำเนาะพี่น้อง ลืมใส่ 17 หา 17 ดู 17 อยู่ไส 17 บ่มี เอา 17 นำเนาะค่ะเนาะ 17 17 นี่คือตัวเด่นเลยเนาะค่ะ 17 แล้วก็บนเฮาก็สิเน้นตัวนี้เนาะค่ะ บน 40 เนาะค่ะ 40 ใช่ไหม ไม่ใช่ 409 09 นั่นล่ะ แม่นแล้ว 90 93 98 97 ก็สิได้ประมาณนี้ล่ะ ตัวเน้นของเฮาเนาะพี่น้อง แล้วก็ 15 <coughs> สำหรับอันฮานอยพิเศษของเฮา เน้นได้มันก็สิมาบ่ล่ะพี่น้อง พี่น้องก็สามารถวินเอาก็ได้เนาะค่ะเนาะ ย้านมันบ่มาเด้อพี่น้องเด้อ เน้นก็สิให้เน้นตัวนี้ล่ะเด้อ นี่ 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 <coughs> เสียงแหบเสียงเหิบ นี่เนาะค่ะเนาะ ก็คือตัวเน้นของเฮาเนาะค่ะ แล้วก็ตัวนี้เนาะค่ะ ได้ประมาณนี้เนาะค่ะ VIP เฮาก็บ่ต้องเน้นก็ได้มั้ง เพราะว่ามันมีบ่หลายตัว เน้นให้ตัวเดียวเนาะค่ะเนาะ คือตัวนี้ <coughs> โอ้ย เสียงบ่มีแล้ว ก็สิขอพอไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมว่ามันเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง นำไปใช้ก็ขอให้ระมัดระวังแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ ปังๆ มั่นๆ ทุกคนจ้า สวัสดีจ้า